ทุกคนคะสวัสดีค่ะ ทุกคนคะโบจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่อยากกินอีกแล้ว คือโบอะค่อนข้างที่จะดูม็อกบังมาค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็อยากจะทำคลิปแบบม็อกบังมากก็คือกินไก่ทอดเยอะๆทุกคนแล้วก็แบบเหมือนคนเกาหลีอ่ะก็วันนี้ก็จะสั่งใน Foodpanda นะคะ แล้วก็สั่งมากินกับโค้กด้วยนะคะ เพราะว่าเขากินคู่กันแล้วต้องอร่อยแน่ๆเลยค่ะ โอเคไปสั่งกันเลย
ฮัลโหลโอ้โห เสียงเอ้ยทุกคนถ้าทุกคนงงว่าเสียงโบอ่ะคือโบเป็นคนเสียงดีเว้ยแต่ว่าตั้งแต่ไปสวนน้ำแล้วกลับมาคือมันไม่หายเลยแบบงงๆอ่ะใครมีเคล็ดลับในการทำให้เสียงหายนะคะขอด้วยแล้วก็วันนี้นะคะอีกแล้วค่ะสั่งอาหารจาก Foodpanda และ Foodpanda ก็จับมือกับโค้กอีกแล้วอ่ะทุกคนวันนี้นะคะเราสั่งจากร้านจุมมันคือเคยกินไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วครั้งนี้ก็อยากกินอีกรอบเพราะว่าครั้งที่แล้วกินเป็นไก่เผ็ดแล้วก็กินเป็นอันเนี้ยเหมือนเดิมแต่อันเนี้ยคือต้องสั่งย้ำจริงๆเพราะว่าเป็น signature ของเขาและอร่อยมากครั้งนี้เลยสั่งเป็นไก่เผ็ดแบบเป็น garlic อะทุกคนทุกคนคะโบจะบอกว่าการสั่งอาหารนะคะกินไก่นะคะถ้าไม่มีโค้กเนี่ยเป็นไปไม่ได้โค้กคือ ข้าวเยอะมากเลยวางเยอะๆช่วงนี้โบกินแต่โค้กเลยค่ะไม่มีน้ำตาล
วันนี้จะได้กินปลาน้ำแข็ง
หุยอันนี้คือชอบแบบ ใครจะรู้ว่ามีน้ำมาค่ะทุกคนเราจะมากิน เททีไรก็สดชื่นที่นั่นโอ้โห กินอะไรก็ต้องกินอะโค้กนะทุกคนเพราะว่าเขาอร่อยยิ่งกินกับอาหารเกาหลีนะทุกคน โอ้โหทุกคนสั่งไก่ทอดมากินอย่าลืมนะ และเราห้ามเอาโค้กออกจากเฟรมเด็ดขาดโอเคไหมเราต้องวางโค้กไว้ตรงนี้เผื่อเขาชอบเขาจะได้เข้าอีก ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้านะโบจะวางให้ตลอดเลยถึงโบจะเทแล้วโบก็จะวางให้โอเคจะมาเริ่มกินกันเลยอุ้ยอันนี้คืออร่อยมากเคยกินแล้วทุกคนก็เคยเห็นร้านนี้แล้วตะเกียบก็คือใช้ไม่ได้กับร้านนี้ก็คือเอาอันนี้เลย ยังกรอบเลยวะความกรอบคือเหมือนกินที่ร้านเลยแล้วถามว่าเคยกินที่ร้านไหมยังกรอบมากข้าวมื้อแรกตอนประมาณบ่ายโมง อร่อยมากกินกี่ครั้งก็อร่อยต้องกินกับอันนี้นะ อร่อยครั้งที่แล้วหรือปะอันนี้คือแบบเหมือน original เลยหัวไชเท้าดองต้องกินคู่กันอร่อยมากแต่ลองกินดีกว่าอันนี้คืออะไรอะ
คืออะไร
ปลาหมึกปะไม่ใช่ไก่แน่นอนอ่ะอันนี้คือเสร็จนี่แล้วอุ้ยเผ็ดมากเผ็ดกว่า red sauce รู้ปะโหสนุกเลยอะโหทุกคนคือโบแพ้อะไรที่มันเป็นแบบนี้มากเลยอะที่มันเป็นแดงๆอะไรอย่างเงี้ยคือต้องกินจริงๆอะมีความรู้สึกว่าอันเนี้ยจะเผ็ดกว่า red sauce ปลาหมึกคือไม่ได้แล้วนะถ้าเกิดสั่งปลาหมึกมาที่บ้านอะเขาจะมีความเหนียวแล้วทุกคนโบแนะนำว่าให้ไปกินปลาหมึกที่ร้าน ถ้าเรากินแบบเผ็ดนะกาเล็กอร่อยกว่ามันจะหอมแต่มันไม่ค่อยเผ็ดนะ รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยเผ็ดอ่ะเหมือนจะวูไหมคือช่วงที่บ้าไก่ทอดก็คือจะบ้าไก่ทอดมาก อร่อยมากที่ดีกว่าเพราะอะไรรู้ป่ะทุกคนมันหอม ต้องกินกับอันนี้ด้วยทุกคนโบขอให้ทุกคนไปดูนะทุกคนดูดิเขาจะมีน้ำเยิ้มๆอ่ะคือปกติคนเกาหลีเขาจะกินยังไงป่ะเขาจะกินแบบอย่างเงี้ยเข้าไปหมดเลยแล้วก็ลูดออกมาทีเดียวเว้ยซึ่งบอกเฉยๆไม่ได้ทำถ้าทำคือเละแน่ อร่อยมาก นี่คิดว่าถ้ากินที่ร้านนะคงแบบกรอบแกรบมากอ่ะ อร่อยจริงแต่ถ้าอยากให้อร่อยมากยิ่งขึ้นต้องกินกับโค้ก สดชื่น คือไม่เข้าใจว่าทอดไก่ยังไงให้ได้แบบเนี้ยนี่เดี๋ยวจะลองทอดบ้างต้องทำตามอ่ะ เขาใส่เหมือนเป็นแป้งทอดกรอบมันก็ไก่ลงไปชุบแต่ว่ามันจะไม่ได้ texture นี้ทุกคนโบก็เลยงงว่าเขาทำยังไงอันนี้คือคำเดียวเลยนะคำเดียวแล้วไปนะ เกินเบอร์มาก มีทั้งหมด8ป่ะไหว ไม่เผ็ดเลยอ่ะแต่อร่อยแต่ถ้าคนไม่กินเผ็ดก็คือเผ็ด กรอบมาก อันนี้ signature จริงต้องสั่งนะเพราะจริงๆคิดว่ากินหมดแน่ๆเลยแต่ว่าน่าต้องใช้เวลา นี่ยังจริงอยากสั่งมาแล้วแบบดูซีรีส์อะฟินมาก เสียงอะไร ท้องร้องเหรอท้องโบร้องเหรอถามจริงยังจะร้องอีกเหรอ อร่อยมากก็เหมือนร้านเนี้ยแบบเปิดที่เกาหลีแล้วก็มาเปิดที่ไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้คือรู้สึกว่าแบบกระแสของการกินไก่ทอดคือแบบ fever มากเพราะว่าทุกคนจะดูจากซีรีส์เกาหลีซึ่งโบคิดว่าการแบบว่าเอาทุกอย่างในชีวิตของแบบเหมือนประเทศเราอะมาเผยแพร่ในละครอะโคตรมีอิทธิพลเลยทุกคนรู้ป่ะ
โบรู้จักไก่ทอดแบบเนี้ยก็เพราะดูซีรีส์เกาหลี รู้จักการกินตกบุกิก็จากซีรีส์เกาหลี คือทุกอย่างมันเหมือนแบบเผยแพร่วัฒนธรรมจริงๆอะซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะ
อยากให้ใครที่ผ่านไปผ่านมาอาจจะมาเห็นคลิปโบนะคะ ช่วยกันต่อไปต่างประเทศอาจจะต้องแบบทุกบ้านขาดผัดไทยไม่ได้ต้องมีซอสกะเพราอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยมาเรื่องนี้ได้ไงวะน่าเสียดายแบบว่ามีหลายภาคเลยภาคเหนือเราก็ต้องนึกถึงข้าวซอยถูกไหมภาคใต้เราก็ต้องนึกถึงแบบคั่วกลิ้งหรือว่าอาหารที่แบบเผ็ดๆคือแต่ละภาคมีเอกลักษณ์มากอีสานก็คือต้องเป็นส้มตำแหละภาคกลางก็คือแบบที่เรากินกันปะกะเพราอะไรเงี้ยไม่รู้จริงอีก <laughs> เอาว่าโบรู้ทุกภาคยกเว้นภาคกลางภาคกลางคืออะไรไม่รู้อีกเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครรู้นะคะว่าภาคกลางเนี่ยอาหารอะไรที่เป็นของประจำภาคกลางทุกคนก็อาจจะพิมพ์บอกกันได้น่าจะมีเป็นพวกแบบอาหารชาววังอะคิดว่านะอย่ามาเชื่อนะเหมือนเป็นการคุยกับเพื่อนนะอันนี้คุยกับเพื่อนบังเอิญอัดคลิปเลย และอร่อยมากเลยอะ
มันยังดูกรอบอยู่นะ
มันกรอบเว้ยมันดีมาก กี่แคลวะไม่เยอะหรอก
ไม่เหลือ แป้ง
อร่อยมากคิดว่านะอีกแล้วเอากระเทียมไปใส่กับแป้งว่ะเนี่ยรู้สึกว่าหอมมากเลยรู้ป่ะตรงผักข้างบนเนี่ยไม่รู้ว่าคืออะไรแต่หอม รู้ป่ะยิ่งหนักยิ่งกรอบงงมาก อร่อยมากรู้ป่ะว่าทำไมเขาถึงแบบนี้เพราะว่าเขาเอาไก่อะไปทอดก่อนเสร็จแล้วทำน้ำแบบเนี้ยแล้วไก่ลงไปทอดอีกครั้งหนึ่งมันก็เลยเป็นอย่างนี้อันนี้คือรู้จริงนะอันนี้คือไปดูมาแต่ร้านนี้ก็ไม่รู้ว่าทำยังไงแต่ว่าคิดว่าทำแบบนี้เพราะเป็นไก่เกาหลีอีกแล้ว ถ้ามีโอกาสทำแน่ อันนี้คือแบบยิ่งอร่อยอร่อยแบบมากๆเลยอ่ะ ก็ กินคู่กันแล้วมันหอมมากอยากรู้ว่าหัวไชเท้าคือดองอะไรอ่ะ
น้ำส้มสายชู
หรอจริงป่ะ
เออเขามีสูตรเขามีสูตรในเน็ต
อย่างเดียวเหรออ๋อแต่ดองให้อร่อยยากนะเพราะเคยกินหลายร้านบางร้านก็แบบไม่หอมแล้วก็มีความแบบหอมปลาแรมเกินไปอะไรเงี้ยแต่นี่คือพอดีมาก อันนี้คือยังกินได้แบบไม่ฝืนอะแสดงว่ากระเพาะใหญ่ขึ้นคอนเกรต มันโคกหน่อย สดชื่นมากเลยต้องมีติดบ้านไปเลยแต่ถ้าใครไม่มีก็คือสั่งฟู้ดแพนด้าก็สั่งโค้กได้เลย ตอนแรกนึกว่าเผ็ดไม่เผ็ดเลย ไก่อะคิดว่านี่คือสถิติใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ใส่อะไรคนที่ดูอยู่ใครที่อยากกินนะคะอย่าลืมไปสั่งนะคะบอกเลยว่าโบเนี่ยเป็นเจ้าแม่ไก่ทอดเกาหลีมากๆทุกร้านที่โบกินเนี่ยอร่อยหมดยกเว้นร้านหนึ่งที่เคยกินไปกับพี่ธนินแต่ร้านที่ไม่ค่อยอร่อยเนี่ยจะไม่ได้บอกชื่อนะ คือบางร้านเขาไม่ได้แบบทำให้ไก่เป็น texture แบบเนี้ยคือบางร้านอะนึกว่าแค่ชุบแป้งทอดกรอบอะก็คือเป็นไก่ทอดเกาหลีซึ่งมันไม่ใช่อะมันจะต้องแบบ texture มันต้องเรียงตัวสวยแบบนี้ คุ้มค่าทุกนาที ให้อีกสองแล้วพอละอันนี้ยังกรอบแบบนี่อยากจะรู้เลยถ้าเกิดข้ามคืนจะกรอบไหมจะเกินไปน้อยแล้วล่ะ ทอดยังไงก่อนโอ้โหอันนี้อร่อยจริงอะ Snow Onion
โอ้
ปัง
เสียงฟันอ่ะ
ถ้าเกิดเสียงฟันแบบนี้คือแบบกรอบอะ
กรอบจริง
กรอบไม่เท่าไหร่อร่อยเนี่ยอร่อยมาก ดูดิ คือ texture เขาได้มากๆเลยอะเหมือนดูอยู่ในเนี่ย The King อะซีรีส์เกาหลีอะจะบอกว่าคือเขามีโปรโมชั่นนะโบจะขึ้นโปรโมชั่นไว้ให้นะคะ แล้วก็มาดูใน description นะคะทุกคนก็จะเขียนไว้ให้ จะบอกว่าแนะนำมากๆเลยไก่เกาหลีร้านนี้ ไม่เคยจ้างเลยทีเดียวเชียว แต่รีวิวให้เพราะอร่อยจริง ไอ้ไชเท้านี่คืออร่อยมากอะนะ ดองดีมากอะอย่างที่บอกถ้าดองไม่ดีคือไม่อร่อยกินมันจะแป๊กอะ อันนี้เป็นเมนูไม่ใช่ recommend นะคะ อันนี้เป็น best seller เลย แล้วก็เป็น recommend ด้วยให้2ตำแหน่ง เพราะอร่อยมาก ไม่ใช่เจ้าของร้านนะ แต่รู้ แล้วก็อันนี้ก็อร่อย garlic ก็อร่อย เดี๋ยวเราก็คือจะนั่งกินกันต่อนะทุกคน แล้วก็สถานการณ์แบบนี้นะทุกคน ถ้าเกิดว่าไม่อยากออกไปไหน
ขี้เกียจที่จะพกแมสหรือว่าแอลกอฮอล์ก็สั่งมาทานที่บ้านได้ค่ะ อร่อยแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ
ฝากไว้ด้วยค่ะ แบตจะหมดแล้วเมมก็จะเต็มแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายทำเหมือนรายการที่แบบบ๊ายบาย แล้วก็แบบมีเพลงขึ้นแล้วเราก็กินกันต่อ อร่อยไหม รายการแล้วก็แบบ เดี๋ยวกินกันต่อค่ะ บ๊ายบาย